นี่นี่นี่ มื้อนี้ได้เห็ด มื้อนี้ได้เห็ดครับพี่น้อง เห็ดกระด้าง เห็ดกระด้าง มื้อนี้สิมาเฮ็ด ก้อยเห็ดกระด้างครับผม อิหยังอันนี้ โอ้ย หน่อไม้ดอง โอ้ย มีแต่ดอกงามๆครับ เดี๋ยวจะเอาไปต้มก่อนครับผม ต่อมาครับ นี่เห็ดกระด้างนี่เราก็สิมาต้มก่อน ต้มเห็ดกระด้างก่อนครับผม ต้มให้มันอ่อน แล้วก็ต้มให้มันแข็งต้มแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ ต่อมาครับหลังจากที่เราซอยแล้วครับพี่น้องเห็ด ต้มสุกแล้วซอยแล้ว เราก็สิมาก้อยได้บ่เนี่ย นี่ นี่ครับผมเดี๋ยวเราจะใส่ชูรสหนึ่งช้อนครับผม น้ำปลาน้ำมะนาวครับผม เดี๋ยวพริกลืมพริก พริกครับพี่น้องนี่พริกป่น เรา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 จะใส่ไม่เยอะ หอมครับผม พวกหอมพวก อะไรเลยเอาลงเลยครับ อืม เราก็จะมาคนกันได้ไหม อยากจางนิดนึงครับผม เขาจะใส่ปลาร้าลงเพิ่ม ใส่ปลาร้าไปนิดนึง <laughs> ใส่กันนิดนึง จางนิดนึง คนต่อครับโอ้เผ็ด โอ้เผ็ดพี่น้องเลย นี่ ชิมอีกก่อน โอ้ย อ่า ครับครับครับพี่น้อง เทใส่ถาดได้เลย ก้อยเห็ดกระด้าง ได้แล้วครับพี่น้องโอ้โห คักๆก้อยเห็ดกระด้างครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพี่น้อง ไม่ได้กินให้เบิ่งซ้ำคลิปนี้ก็ดี โอเคครับสวัสดีครับ